วิธีดูแลยางรถยนต์สำหรับรถใช้น้อยสายจอดทำแบบนี้ช่วยได้เยอะ ใครเป็นสายจอดบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับโดยปกติรถยนต์นะครับถ้าหากเราใช้งานเนี่ยประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานปกตินะครับแต่ถ้าหากขับสัปดาห์ละ 1 ครั้ง หรือว่าน้อยกว่านี้อาจจะเดือนละ 1 ครั้ง จะถือว่าเป็นรถใช้น้อยสายจอดนะครับรถพวกนี้เราจำเป็นต้องมีการดูแลเรื่องของยางรถนะครับเป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะถ้าหากเราปล่อยไว้นะครับไม่ได้ดูแลเลย อาจจะเสื่อมสภาพเร็วกว่ากำหนดนั่นเองนะครับหนึ่งเลยนะครับเรื่องของการเติมลมยางนะครับโดยปกติรถทั่วไปควรเติมลมยางนะครับลมยางธรรมดาเนี่ยทุกๆ7วันนะครับตรวจเช็ค1ครั้งลมยางไนโตรเจนนะครับควรตรวจเช็คอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งลมยางสำหรับรถสายจอดนะครับแนะนำว่าเดือนหนึ่งควรตรวจเช็ค1ครั้งและการเติมลมยางควรเติมเพิ่มจากปกติไปประมาณ5 psi เดิมเติม35ก็ให้เติมไว้40 psi ได้เลย2ควรมีการขับรถนะครับอย่างน้อยเดือนละ2ครั้งนะครับอาจจะ2สัปดาห์1ครั้งก็ได้นะครับครั้งละประมาณ10กิโลเมตรขึ้นไปเพื่อเป็นการนะครับช่วยวอร์มหน้ายางกับตัวแก้มยางนะครับเนื่องจากเวลาเราจอดนานๆตัวแก้มยางมันจะเกิดการกดทับบริเวณด้านล่างนะครับอาจจะเกิดรอยแตกรอยร้าวหรือเกิดการเสียรูปได้นะครับถ้าหากเรามีการขับเอาไว้บ่อยๆขับบ้างนะครับมันก็จะเป็นการช่วยป้องกันได้นะครับและ3นะครับถ้าหากเป็นไปได้ให้เราหาน้ำยานะครับมาเคลือบแก้มยางแนะนำเป็นสูตรซิลิโคนออยล์นะครับหรือถ้าหากใครที่มีเป็นซิลิโคนสเปรย์ก็สามารถฉีดได้นะครับหน้ายางมันจะเงาเงาอยู่แบบนี้นะครับตัวน้ำยาพวกนี้นะครับมันจะซึมเข้าไปในตัวเนื้อยางนะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของยางไม่ให้เกิดการแตกการร้าวนั่นเองนะครับดังนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเช่นกันนะครับและถ้าหากรถใครนะครับที่เป็นรถแบบไม่ได้ขับเลยเดือนหนึ่งก็ไม่ได้ขับเลยหรือว่าอาจจะ2เดือนขับครั้งหนึ่งนะครับหากเป็นไม่ได้นะครับก็ให้เราทำการยกรถขึ้นนะครับด้วยแม่แรงแล้วเอาสแตนรองเอาไว้นะครับยางรถยนต์นะครับโดยปกติอายุการใช้งานก็จะอยู่ที่ประมาณ3ปีหรือไม่เกิน5ปีนะครับถ้าหากเป็นรถสายจอดไม่ขับเลยเนี่ยปีหนึ่งมันอาจจะเสียไปเลยเวลาจะมาขับอาจจะต้องเปลี่ยนยางไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นนี่จึงเป็นเทคนิคเล็กน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการดูแลยางของรถใช้น้อยสายจอดนะครับยางมีความสำคัญเวลาที่เราจำเป็นต้องมาใช้รถนะครับถ้าหากมันเสื่อมสภาพแล้วมันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเสมอด้วยความห่วงใยจากครูตั๋งใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ